ธุรกิจสำคัญที่สุดคุณจะโคตรเก่งแค่ไหนประสบการณ์เยอะแค่ไหนถ้าคุณเก็บเงินลูกค้าไม่ได้จบ ธุรกิจสำคัญที่สุดคุณจะโคตรเก่งแค่ไหนประสบการณ์เยอะแค่ไหนถ้าคุณเก็บเงินลูกค้าไม่ได้จบ บางคนคุยโลกสวยงามโมทิเวต ปิดยอดไม่ได้ครับ แต่ยอมรับคนที่ปิดยอด เก็บเงินได้ ของสายของล่าสุดอาทิตย์นี้
มีค่ะ
ของสายปาลินไทยนะ
พี่ชลิดาภา
ชิ
ดา
นิดาภาหรือชื่อเล่นชื่อน้อง
น้องหนุ่ย
หนุ่ย
น้องหนุ่ย
น้องหนุ่ย
บวกมาก
เห็นสังเกตในเฟซน้องหนุ่ยนะบอสเข้าไปดูนะ ไม่บวกมากคุยแต่เรื่องบวกตลอดเลยคนเนี้ย เนี่ยคนนี้สำเร็จเลยเป็นเรื่องบวกหมดเลย ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณตลอดเวลาผมให้น้องหน่อย สำคัญคุณเก็บเงินได้ไหม แผนจะดีโคตรสินค้าจะยอดเยี่ยมแค่ไหนแผนจะยอดเยี่ยมแค่ไหนถ้าคุณเก็บเงินไม่ได้จบ มันไม่เกิดการซื้อขายใช่ไหม
ใช่
คุณต้องเก็บเงินให้นะ อย่างสายที่เรียนทอมของไดมอนด์สมพรเขาก็เก็บเงินได้ เก็บเงินทีละ 4,000 ได้อย่างน้อยก็ได้ตังค์ไหม
ได้
ได้
สังเกตไหมจะได้ตังค์ก็ต้องไปเก็บเงินได้แต่การเก็บเงินได้ ต้องยอมรับอยู่ว่าระบบออนไลน์เนี่ยมันไม่เหมือนออฟไลน์ คือมันไม่เหมือนที่เราไปเจอหน้ากันและคุยกันและเก็บเงินได้เลยอันนี้มัน work จริงสังเกตไหมคนที่ส่งได้เนี่ยคือเป็นออฟไลน์ อย่างสมปองออฟไลน์ไหม
ออฟไลน์
ของสายปาลินออฟไลน์ไหม
ได้
ออฟไลน์
ได้
คือออนไลน์เนี่ยมันจะช้าใช่ไหม
ใช่
ใช่
เพราะว่าเวลาช่วงเราจะเก็บเงินมันสำคัญมากคุยโอเคหมดแล้ว แต่ช่วงจะจ่ายเงินเนี่ยออนไลน์มันจ่ายยากมันจ่ายให้ใครมันกึกกึกกักกักมันเลยเก็บเงินไม่ได้มันเลยปิดยอดไม่ได้ ออนไลน์เนี่ย ข้อเสียของออนไลน์มันเก็บเงินยากนะ ได้ไม่ได้แต่มันไม่เหมือนออฟไลน์แต่ออฟไลน์นั้นคุยกันเนาะ
ค่ะ
พูดคุยกันกินข้าวกินปลาด้วยกันเคลียร์แผนผ่าแผนด้วยกันโอเคปุ๊บเท่านี้พี่โอเคไม่จ่ายปุ๊บถ่ายรูปร่วมกันมันปิดง่ายไหม
ง่าย
ใช่
นี่คือสำคัญคือหัวใจของการปิดการขาย หัวใจของการตลาดคือการ ปิดการขายแล้วปิดการขายการปิดการขายเนี่ย ฉันต้องทำยังไง นี่แบ่งปันแล้วกันแบ่งปันเพิ่ม หนึ่ง จริงๆการขายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีคุณต้องรักการขายก่อนนะครับ
ใช่
คุณต้องรักการขายก่อนบางคนฉันไม่ชอบขายจบ คุณเข้าใจผิดแล้วทุกคนเกิดมาเพราะขายการขายเป็นสิ่งที่ดี ทุกคนจะเกิดจากการขาย หลังจากนั้นนะขอคุยตรงนี้คนขอจูนทัศนคติใครบางคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้หรือกำลังนั่งอยู่ที่แอนตี้การขายคุณพลาดแล้วครับชีวิตคุณพลาดครั้งแรกและพลาดตลอดไปถ้าคุณยังไม่รู้จักคำว่าขาย ขายเหมือนถึงช่วย นำสิ่งที่ดีให้คนอื่นช่วยคนอื่นเรียกว่าขาย โอเคหลังจากแต่งงานกันแบบไหนก็ตามจะขายได้ก็ต่อเมื่อพอเด็กรู้ไหมเกิดมาจะมีคนเลี้ยงขายได้คือร้องเสียงดัง จริงไม่จริงว้าวแดงนั่นลูกปอดดีมากเห็นไหมขายนะขายเสียงเลยครับเสียงดังไว้ก่อนนะฮะ ใช่ไม่ใช่ กับเด็กบางคนคลอดมาไม่ร้องเลยไม่ร้อง ยังไม่โฆษณาการขายร้องหมอต้องมาตีตูดใช่ไหม
ใช่
ตีให้ร้องใช่ไหมอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมกำลังขายไอเดียให้คุณว่าทุกอย่างเกิดจากการขาย
ใช่
เด็ก จะมีเสน่ห์ก็ต่อเมื่อเด็กคนนั้นน่ะขายอะไรรู้ป่ะขายความขยันขายคำเป็นเด็กดีขายเป็นเด็กตั้งใจเรียนใช่ไม่ใช่อันนี้การขายไหมครับ น้องปาลิน ไดมอนด์ปาลินเนี่ย หรือทุกคน บางคนบอกว่าจะไม่ชอบขายคุณขายทุกวัน
ใช่
คุณขายตัวทุกวัน เข้าใจไหมขายตัวเนี่ย
โพสต์ออกไป
ใช่
หนึ่งตื่นเช้าปุ๊บถ้าเราไม่ขายตัวเราจะไม่ออกจากบ้าน
ถูกต้องต้อง
อ่า
ตื่นเช้ามากูอาบน้ำทาแปะซองมันใช่
สวย ทำตาสองชั้น
คือชุดไหนเอาชุดนี้ออกชุดนั้นเอาชุดนั้นออกชุดนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อจริงเลย
ใช
กางเกงมันไม่ได้มัน
่
นี่คือสินค้าเราจะออกข้างนอกเนี่ยเราต้องขายให้ได้ก่อน
ใช่
นี่คือสินค้า ใช่ไหมฮะ
ใช
ผม่ขอคุยหัวข้อนี้ก่อนวันนี้เป็นหัวข้อหลักด้วย
ใช่ใช่
คือคุณต้องเข้าใจว่าเราขายมาตั้งแต่เราเป็น DNA ถึงนี้เราวันนี้ จะออกนอกบ้านเราต้องขายตัวเองผมเผาวันนี้เลยบอกว่าวันนี้นะไดมอนด์ต้องใส่ชุดไดมอนด์มา ทาปากแดงๆ ทำผมดูดีใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้คือธุรกิจไม่ใช่ธุรกิจไปอเมซอนคุณจะดื้อๆด้าๆไปเขาไม่สนใจคุณหรอก ถ้าแต่งตัวดี เบานิดๆใช่ไหมเบานิดๆแบบอ๋อใช่ไหมมีดีต้องโชว์สิครับโชว์ทำไมตอนมันเหี่ยวอ่ะ
<laughs> เออ
วันนี้ฝรั่งดูตั้งสองคน
มีพลังดูตั้งสองคนไม่รู้ดูอะไร
ไม่รู้อะไร
ใช่ไหมฮะเสื้อผ้าเซสซอรี่ดูดีไหมต่างหู คุณขายไหมครับ
ค่ะ
ทั้งที่คุณเนี่ยไม่ได้แบบอยากโชว์แล้วแต่โดยธรรมชาติ DNA ของมนุษย์เนี่ยมนุษย์จะมีสายเลือดนักขายอยู่ในตัวคือขายเวลาออกไปข้างนอกให้คนชื่นชมเราให้คนชอบเราใช่ไหมใช่
ใช่
นี่คือการขายครับมันเป็นมาตั้งนานแล้ว นะฮะบางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ คุณต้องรักการขาย present ตรงนี้ให้ได้ ที่ในงานของเราคุณต้องขายไอเดียให้เป็น ขายไอเดียก่อนนะครับ ตัวนี้มัน work ไม่ใช่ครับขายไอเดีย ไม่ใช่แค่สินค้าเนี้ยขอ ยกสินค้าตัวใหม่แล้วกัน สั่งสองแห่ง ก่อนที่คุยเรื่องสินค้าคุยเรื่องการขายคุณต้องขายไอเดียมนุษย์เนี่ยถ้าคุณขายความคิดไม่ได้จบ สินค้ามีเยอะไหม
เยอะ
เยอะ
เยอะแยะ คุณต้องขายไอเดียให้ได้ ว่าเพื่อน มีเงินอยู่ 4,000 เราจะทำเงินยังไงต่อยอดได้ล้าน ขายไอเดียไหมครับอันนี้ขายไอเดียไหมครับ
ขาย ขาย
เงิน 4,000 เนี่ยไปซื้อรองเท้าก็ได้แค่รองเท้า ไปซื้อเสื้อผ้าได้แค่เสื้อผ้าเพื่อน
ใช่
ไปซื้อของที่คุณอยากได้มูลค่า 4,000 มันก็ได้แค่นั้น หรือจะเก็บไว้ไม่ซื้ออะไรเลย มันก็เป็นแค่เศษคือเป็นเศษกระดาษนะเงินนะไม่ใช้เศษกระดาษนะครับ
ใช่
พูดอีกครั้งหนึ่งเงิน ถ้าไม่ใช้คุณจะออมอย่างไรก็ตามมันคือเศษกระดาษดีๆนี่เอง จริงไม่จริง
จริง
จริง
เพราะมันไม่ใช้มันก็คือเศษกระดาษคุณต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ 4,000 เก็บไว้มันก็คือ 4,000 เก็บไว้ถ้าคุณไม่ใช้ ใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้ขายไอเดียนะครับ แต่ถ้าเพื่อน เราจะเอาเงิน 4,000 เนี่ยถึงเก็บไว้มันก็ 4,000 ปีหน้ามันก็แค่ 4,000 มันไม่งอกหรอก ถ้าเอาเงิน 4,000 มาดูแลตัวเองแล้วต่อยอดเดี๋ยวแสดงให้เพื่อนดู คุณก็อาจจะเป็นซันสองแฮใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอต้าใช่ไหมครับ
ใช่
นี่เรากินแล้วดูแลตัวเองแล้วเนี่ยพาคนมาเป็นเจ้าของแบรนด์กินนะจาก4เป็น8 8 16องค์กรมันจะแตกแบบนี้เนี่ยเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3เนี่ยเห็นไหมภายในปีนี้เรามีรายได้ 5-6 แสนนะ ขายไอเดียไหมครับ
ขาย
ขาย
นี่คือขายไอเดียก่อน บางคนไปปุ๊บนี่เลยครับ สินค้าเนี่ย มันดีมากเลยนะมันช่วยลดไม่ใช่อันนี้คือมันเหมือนขายเกินไป คนกลัวที่จะมาซื้อคุณ เวลามาซื้อคุณเขากลัวว่าเขาโง่ที่จะมาซื้อของคุณเลย ใช่ไม่ใช่ต้องตั้งโจทย์ว่า
ใช่
เงิน 4,000 จะทำอะไรได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อน ทีนี้มาซื้อตรงนี้เราได้ของไหม
ได้
ได้
ได้ต่อยอดได้ไหมฮะ
ได้
ได้ นะฮะคือต้องขายไอเดียให้ได้แต่บอสเอเนี่ยเวลาขายเนี่ย ก็ขายไอเดียว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าเราจะดูแลตัวเอง เงินบอกตัวเลขเลย120,000แพ็กเกจใหญ่สุด เงิน120,000เพื่อน เราเก็บเงิน120,000ไว้ชีวิตเราก็ไม่ได้เปลี่ยนเงิน120,000เนี่ยถ้าเราไม่ต่อยอดยังไงก็หมด ถ้าเราไม่ต่อยอดหมด
ใช่
ใช้เดือนละหมื่นในครอบครัวจำเป็นประหยัดที่สุดเดือนละหมื่น10 เดือนก็แสน
ใช่
12 เดือน120,000นี่เงินหายไปทั้ง120,000ปีหน้าก็ไม่รู้จะมีชีวิตแบบไหนเพราะเราใช้หมดเลย
ใช่
จริงไม่จริง
จริง
นี่คือหัวใจของ นี่เขาเรียกขายไอเดีย แต่ถ้าเงิน120,000เนี่ย เอามาทำธุรกิจตัวนี้มาซื้อแบรนด์ตัวนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ดูแลแล้วสร้างแบรนด์ต่อเงิน120,000จะทำเงินได้เป็นร้อยล้าน เงิน120,000ทำเงินได้เป็นล้าน คือ100 ล้านมันตกใจเลยคน ทำเงินเป็นล้าน
ใช่
คุณว่าโอ้ มันทำเงินยังไงเดี๋ยวแสดงให้ดู คุณต้องแสดงแผนไหมครับ
แสดง
เนี่ยเห็นไหมทำไมบอสต้องส่งแสดงแผนให้คุณขนาดบอสนะกี่ปีแล้ว20 กว่าปีทุกเช้าถามลองได้เลย ตื่นเช้ามาเรียบร้อยสวดมนต์สมาธิคิดถึงจิตนิดนึง บอสจะเขียนแผน นั่งอยู่คนเดียวชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงเนี่ยห้ามยุ่งกาแฟเสร็จแล้วก็นั่งเขียนนั่งฝึกทุกวัน ถ้าไม่เก่งแผนอาชีพนี้จบ อาชีพเราคือนักแสดง อาชีพครูคือสอนเด็ก ให้สอบผ่าน อาชีพชาวนาต้องไปนาใช่ไหม
ใช่
คุณเป็นชาวนาไม่ไปนาคุณจะเป็นชาวนาได้อย่างไร เป็นครูต้องไปสอนเด็กนักเรียนอาชีพคุณต้องฝึกการสอนให้เก่ง เป็นหมอคือต้องรักษาโรคได้เรียกว่าหมอ
ใช่
ฝึกยังไงให้แบบรักษาโรคให้นะเราเป็นนักเครือข่ายนักการตลาดหน้าที่เราต้องเขียนแผนเก่ง
ใช่
เขียนแบบนี้ไอ้นี้เขียนมันนี้คือเขียนแผนทำไมมันไม่ work วะทำไมปิดคนนี้ไม่ได้มันพลาดตรงไหนเราคิดดูครับเราเป็นนักการตลาดเครือข่ายหน้าที่เราต้องเขียนแผนเก่งๆ จริงๆนี่คือหัวใจคุณต้องแสดงแผนคือขายไอเดียเสร็จแสดงให้เขาเห็น
จริง
แอบเงิน120,000เยอะไหม
เยอะ
เยอะ แต่ ถ้าคุณใช้ไม่เป็น หมด ยังไงก็หมด จริงๆ120,000เนี่ย นี่คือสูงสุด ในส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ บางคนเครียดนะ
เครียด
คุณรู้ไหมว่าคนเราเกิดมาก็ต้องตาย ไม่ทำอะไรก็ตาย
ใช่
ทำก็ตาย ก่อนตายทำดีกว่าไหม
ดี
จริงไม่จริง
จริง
คุณเกิดมาบางคนไหนก็ตายอะไรนะใช่คืออยู่บ้านแล้วไม่ทำอะไรก็ตายมันตายไร้ค่า มันไม่ทำอะไร ไหนๆจะตายขอทำหน่อยขออยากจะทำอะไรสักอย่างรู้แล้วว่าตาย ฉันอยากทำอะไรสักอย่างเกิดมาเป็นคนแล้วอยากพิสูจน์ตระกูลตัวเองให้แบบเห็นตระกูลเขาประสบความสำเร็จเขาร่ำรวยเขาช่วยเหลือคนอื่นได้เขาทำไมเขาทำได้ฉันอยากทำดู